โจ๊กลูก ไม่ออกไปไหนเลยเหรอ จะนั่งเฝ้าทั้งวันเหรอ ไม่ออกไปไหนเหรอ นั่งเฝ้าทั้งวันเลย องครักษ์พิทักษ์แม่นะเขาก็นั่งเฝ้าไม่ให้ใครมาอยู่บริเวณนี้นะ นี่ไอตัวนี้ก็เอาตุ๊กตามาล่อ ตุ๊กตาเน่ามากเลยทุกคน อ่ะ <laughs> หวง ขอยืมหน่อยจะจิ๊ดขอยืมตุ๊กตาหน่อย จิ๊ด ไปแล้ว รีวิวตุ๊กตุ่นนะคะ <laughs> อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง ขอยืมรีวิวหน่อย รีวิวตุ๊กตุ่นนะคะ ตุ๊กตาหมา <laughs> โคตรเน่าเลย ก็คือว่ามันชอบตัวนี้มาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีกระดิ่งมันดังเนี่ย มันเลยชอบ โอ้ยไปแล้ว อ่ะ ตุ๊กตาก็แย่งกันนะ แย่งอยู่ตัวเดียวนะ ดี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 ตุ๊กตุนเน่า จะเป็นของใครเอ่ย ตุ๊กตุนเน่าจะเป็นของใครเอ่ยฟิว แย่งกัน อีกตัวหนึ่งมาละแย่งกัน แย่งตุ๊กตุนเน่า แบ่งกันเล่นลูก แบ่งกันเล่น แบ่งกันเล่น โจ๊กไม่เล่นไม่แย่งตุ๊กตาเขาเหรอ โจ๊กไม่แย่งตุ๊กตาเขาเหรอลูก อ่ะ ไอตัวนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ ไอตัวเนี้ยเป็นพ่อ พันธุ์ไหนดูดิ คันอะไรนักหนาลูกเอ้ย เห็บเปล่า มันมีเห็บเปล่า อาบน้ำไหม ไปเล่นทะเลไหม